หลายช็อตเลยนะ
แม่คะช่วยหน่อยแม่
ไปเลยเจ๊ไปกับลูกเธอเลย
ไม่ได้
เจ๊เอามันนั่งไปด้วย สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวน้องข้าวหอมล่องแก่งกันนะคะ ว่าอาการ เวลาล่องแก่งมันจะเป็นยังไงดีไหมน้ำหอม
ไม่เอา
โอ้โหข้าวหอมไม่กล้าดิ ตายแล้ว
อ่า
เป็นถึงยูทูบเบอร์ ไอ้น้องข้าวหอมทำไมไม่กล้าล่ะเนี่ย
กลัว
เอา
อายกทีละทีละค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ๊เจ๊
เอาหอมเอาห่วงยางนี่มาไม่หนูขอหน่อยไม่ไม่อยากเล่นห่วงยางนี่แม่หนูขอหน่อยก็ไม่ได้เวลา
น้ำฝนเป็นเอาหอมไปนั่งกับแม่ไป
ไม่เอาไป
เขาหามานั่งกับแม่
ไปนั่งกับแม่
ไม่
อ้าวข้าวหอมทำไมไม่กล้า
เอา ไม่อยากเอาอ่ะ
มันเห็นคุณลวงไอ้ล้มตรงเนี้ย
ไปเร็วไปกับแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่
หัวอย่าบังคับอย่าบังคับ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันล้ม
ไม่เอา อันนี้
เออน่ะลงมา
โอ๊ย
ไปไม่ไหว
อยาก น้ำมวย
เจ็บจมูกหน่อย
แม่คะหนูจะเอาของตัวเอง
อ่ะ
ไปกับส่วน
ไปแล้วยัง ข้าวหอมไปยังเดี๋ยวนะน้ำฝนรอไปด้วยกันเนี่ยจับมือกันไป เจ๊เจ๋คราวนี้ก็ไปไกลๆหน่อย ข้าวหอมไปด้วยกันเถอะ
ที่เห็นน้ำไฟฟ้านะ
เออถ้าไปฟ้าสุดถึงไหนถึงกันนั้นอ่ะ
เข้าไปไกลนะ
เราไปแล้วนะไม่กลับมาแล้วนะ
ไปไว้โทรศัพท์ให้เขาโอ้ย